ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้า รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก ได้แก่ ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เจ็ดห้า ผลการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์มีสี่ครั้งได้แก่ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสามห้า ครั้งที่สองหมายเลขสามศูนย์ ครั้งที่สามหมายเลขหนึ่งห้า ครั้งที่สี่หมายสอง ผลการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า มีห้าครั้งได้แก่ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสองเก้า ครั้งที่สองหมายเลขหนึ่งแปด ครั้งที่สามหมายเลขสองห้า ครั้งที่สี่หมายเลขสามหก และครั้งที่ห้าหมายเลขศูนย์สาม นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนาเลขนามสัตว์สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ประจำงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปสำหรับมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ